สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยใน1คลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของสิงห์บลูฐานะการขารักเชลซีกันหน่อยแล้วกันหลังจากที่วันก่อนเนี่ยนะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่ปรับในลอนดอนไปได้ 2-0 เนี่ยทำให้สถานการณ์ทีมก็อาการดีขึ้นแต่ก็ไม่วายนักข่าวเนี่ยนะก็แหมจอมเสี้ยมจอมแบบยียวนอยู่แล้วไปถามลุงพอชมาริซิโอ โปเชติโน่ว่าเฮ้ยตกลงเอายังไงอนาคตจะได้คุมทีมต่อไหมเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีขึ้นบ้างลุ่มๆดอนๆบ้างอะไรบ้างโปเชติโน่ก็ยั่วเลยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาที่จะตัดสินใจอนาคตตัวเองเพราะนั้นเนี่ยนะเขาจะไม่พูดเรื่องนี้อีกต่อไปอะไรแบบนี้นะโปเชติโน่ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ชนะสเปอร์ 2-0 แบบนี้เขาบอกว่าพอได้แล้วนะเรื่องนี้ผู้จัดการทีมทุกคนเนี่ยต้องการเวลาทั้งนั้นแหละในการที่จะส่งต่อไอเดียและปรัชญาการเล่นลงไปสู่ทีมของเขาเพราะนั้นการตัดสินใจปลดหรืออยู่ของตัวผมเนี่ยนะมันไม่เกี่ยวไม่รู้เลยพวกเขาจะตัดสินใจผมยังไงนะแต่มันแย่ที่เรามานั่งคุยเรื่องนี้ทุกสัปดาห์เลยว่าจะอยู่หรือจะไปภายใต้อนาคตของผมเองเนี่ยนะมันไม่ใช่การตัดสินใจของผมว่าจะอยู่หรือจะไปกับทีมในฤดูกาลหน้าตอบไม่ได้นะตอบได้คือถ้าเกิดตัดสินใจไปแล้วเราก็อาจจะกลับไปอยู่จุดเดิมไหมที่เชลซีเคยทำได้หรือมันยังมีงานอีกมากมายที่เราต้องทำก็รอดูแล้วกันว่าตัวผมเองจะมีโอกาสในการสร้างทีมระยะยาวแบบนั้นไหมเอาละอยู่ว่าเหมือนกันนะสำหรับพอสนะอ้าวแฟนๆเชลซีคิดเห็นยังไงกับมาริซิโอ โปเชติโน่อยากให้อยู่หรืออยากให้ไปคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้กันแล้วกันนะจ๊ะและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring เจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ